สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสำหรับช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าฮอตอีกหนึ่งคู่นั่นก็คือพ่อนกนะครับนกพงศกรกับน้องอ๊ะอายโดยล่าสุดนะครับน้องอ๊ะอายก็ ไม่สบายนะครับทำให้แฟนคลับหลายคนก็เป็นห่วงน้องกันนะครับ แต่ถึงน้องไม่สบายนะครับพ่อนกใจดีใจดีนะครับพ่อจ๋าของน้องอ๊ะอายก็ดูแลอย่างดีนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับด้วยกระแสความดังนะครับแบบนี้แหละนะครับล่าสุดบอสนกนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีคนนะครับก็ แอบอ้างนะครับโดยความหวังดีหรือไม่หวังดีอะไรนะครับบางอย่างก็ได้ไปเปิดเพจนะครับเป็นเพจ พ่อจ๋าลูกจ๋านี่แหละนะครับเป็นเพจที่เกี่ยวกับ บอสนกนะครับแล้วก็น้องอ๊ะอายแล้วก็ใช้โปรไฟล์ต่างๆก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ ว่าเป็นเพจของน้องโดยตรงกับ บอสนกนะครับวันนี้บอสนกก็เลยออกมาบอกแล้วว่าไม่จริงนะครับเพราะว่าบอสนกเนี่ยยังไม่ได้เปิดเพจให้กับน้องแล้วก็บอสนกนะครับเป็นเพจ ทั้งสองคนนะครับตอนนี้เพราะว่าน้องยังอายุไม่ถึงนะครับยังไม่สามารถที่จะเปิดเพจแล้วก็สร้างรายได้ได้แต่อนาคตข้างหน้าบอสนกก็บอกว่าพร้อมที่จะเปิดเพจให้น้องนะครับดังนั้นบอสนกก็เลยฝากนะครับฝากไปถึงแฟนคลับนะครับก็ ช่วยดูด้วยแล้วกัน นะครับสำหรับ เพจดังกล่าวนะครับแล้วก็ในมีคนคอมเมนต์นะครับว่าได้ปิดไปแล้ว แต่บอสนกก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นว่าต้องปิดต้องอะไรนะครับบางครั้งอ่ะถ้าหวังดีจริงๆนะครับก็แค่เปลี่ยนชื่อเพิ่มคำว่า FC นะครับของพ่อนกน้องอ๊ะอายหรืออะไรต่างๆนะครับอาจจะเป็นเพจที่ อัปเดตหรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวของน้องนะครับอันนี้ก็จากนกพงศกรนะครับเดี๋ยวลองไปฟังประเด็นนี้จากบอสนกนะครับ
โอ้คนติดตามเร็วแถวว่า400,000แล้วนี่คนติดตัวใจฮอดแสนแล้ว ข้าวเดียวนึง นกฝาก พี่พี่แม่แม่ๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบนเฟซให้นกหน่อย เฟซพ่อจ๋าลูกจ๋านกยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วนกจะทำเพจ ให้เขา ให้ครั้งพ่อครับลูกนี่แหละนะครับพี่น้องเพื่อ วันหนึ่งมันเปิดรายได้ คือเด็กหน่อยซ้ำมีนี่ เขาเอิ่นไว้ยังเพจเขาบ่ทันได้อนุมัติให้สร้างรายได้ได้ มิฉะนั้นพอกระเทียดให้นะครับ เพื่อให้แบ่งรายได้ส่วนหนึ่งให้เขาพร้อม ในอนาคตบอกว่า แต่ตอนนี้ยังไม่มีเพจพ่อกับลูกนะครับ ถ้ามีช่องไหนทำแสดงว่าแอบอ้าง Facebook ก็ไม่มีครับ มีแค่ Facebook นกพงศกร พงศกรแสนปากดี แล้วก็น้องอ๊ะอายสกุณาพร เพจกับลักๆกับติดตามได้ที่เพจของพอนะครับ
พ่อจ๋า
จ๋า เขาลบเพจไปแล้ว สงสารเถอะครับบ่จริง ๆ แล้วกับบ่ลบอะไรได้ครับ แค่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วก็เปลี่ยนชื่อเพจใหม่เพราะว่ากว่าคนจะติดตามได้4-5 พันใช้เวลาพอสมควร จริง ๆกับบ่ได้อันนี้ดอกครับ แค่เตือนบอสนูเราก็เตือนซื่อๆครับ เราบ่ได้อยากให้ปิดให้หยังทิมดอกเพราะว่าเตือนแค่ให้เปลี่ยนครับ เพราะมันไม่เหมาะสมไง แต่ถ้าเราใส่คำว่า FC พ่อจ๋าลูกจ๋า FC อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหมือน FC ทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนเรา เราก็ไม่ได้ว่านะครับ แต่อันนี้คือเหมือนเป็นลักษณะแบบเห็นคนเข้าใจว่าเป็นเฟซเป็นเพจนกกับลูกนะครับ